มื้อนี้แม่เล็กสิมาเฮ็ดหมูกระทะกินมื้อนี้ มึง ใส่อ่ะ ในลวกมี
ยกมี
อ่า คือเส้นขาวเลยวะ
แม่เขาจะเอามาห่อกับสลัด
เอาห่อสลัด
แล้วก็ใส่กับมะคอน
อ๋อตะพดของฟัง เอาได้ที่หรือยัง ใช้น้ำจิ้มตำยัง
กำลังจะตำ
ลวกโดนไปไหนเนี่ยสสองนาทีป่ะ
มาแล้ว
อ๋อ พออ่อนๆเนาะ
พอมัน
อุปกรณ์ของเพื่อนพุ่น โอ้มีกระทะ ผัก ผักผักผักกะหล่ำ
ไก่
แล้วก็ผักสลัดใส่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มกำลังตำอยู่
อ๋อน้ำจิ้มกำลังตำเพิ่มก่อน เอาแซ่บๆเด้อ โอ้ น้ำจิ้มรสชาติดีอะ ตำเองน้ำจิ้มต้องซื้อเสียเงิน เบิ่งสีมือแม่เล็กเพิ่นตำ
อย่าถ่ายเอาไหม
เนี่ย เพิ่นตำน้ำจิ้มเสร็จแล้ววันนี้
แล้ว
เตรียมเตาก่อน
เตรียมเตา
โอ้ยถ่านแดงอยู่คน เตรียมเตาก่อน โอ้ลมพัดดีว่ะ เทถ่านลงไป โอ้ บ่ต้องใส่หลายถ่านใส่พอดีเดี๋ยวมันสิ เดี๋ยวมันสิไหม้หมด การตำจิ้มก็มีอย่างยากบีบมะนาวใส่ เอาก่อนสะนี่ ควัดแนวนี่ ควัดลง เออ น้ำจิ้มสูตรเด็ด เดี๋ยวเบิ่ง
มีอีกด้วย
อันนี้เนื้อไก่ เนื้อไก่เนื้อหมู
ไก่
โอ้เนื้อไก่
มันจะประมาณ
บ่บ่มักก็ได้มั้ยบ่ โอ้สูตรเพิ่นบ่มักเนาะโอ้พริกแดงอยู่
จะคิดกินบ่กิน
อันนี้น้ำจิ้ม
ซื้อมาขวดละหกสิบ
น้ำจิ้ม
จิ้มอะไรพอนะ
ซันซอสซันซอส ซันซอสเค็มนัว
ใช่เหรอ
เอาแซ่บๆเด้อ
แล้วแซ่บอยู่แล้วประเทศนะ
บ่ ง่ายตัว
ทางขี้มือลงใส่น้ำ
โอ้ แซ่บ ใส่ถ้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงดิ เอาใส่น้ำตาล
ใส่อย่างไรใส่ใส่น้ำตาล โอ้สูตร เข้มข้นน้ำตาล ใส่น้อยหวานน้อยใส่หลายหวานหลายน้ำตาลไง โอ้ติดบ่วงเลย อุปกรณ์น้ำปลา น้ำปลาคือเบิดแล้วนี่
เอาใหม่
มีมีขวดไม้สำรองเนาะ
นี่
ใส่เบิดบ่เค็มบ่ใส่หลาย
บอก
รสดีใส่เลยบ่
ใส่เลย
ตักรสดีใส่ก่อน ใส่สัก น้อยหนึ่งรสดี พอนัวๆเข้า ใส่น้ำปลาอีกละ
เอามันเชื่อเข้มนะใส่น้ำปลา
อ่าโต ใส่น้ำปลายังยิ่งกว่าอีกน้ำทะเล ความเค็มอยู่นี่แหละ
สากไม่เสียเลย
อืมปิดก่อน มะนาวใส่หมดบ่นี่
เดี๋ยวพี่มาก่อน
ลองชิมมึงเนาะ ได้ยัง
เดี๋ยว
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
ใส่แล้วรสดี
ใส่แล้ว
หน่อยหรือหลาย
ใส่บวงหนึ่งบวงน้อยนี่ ชิมมึงเนาะ เพิ่นน่ะ
พอละ
พอละ ใส่กำลังดี มากดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งขั้นตอนจะได้ไปพาไปเบิ่งวิธีการย่างย่างไงให้มันแซ่บ พัดใส่ถ้วย มาตัวหน้าตา เป็นตากินอะไร เปรี้ยวหวาน <laughs> น้ำซุปที่เตรียมไว้ ตักขึ้นซะก่อน ต้องเตรียมน้ำซุปไว้ก่อน โอ้มีตอนผมเด้ ตักน้ำซุปใส่พอไอ้ จากประมาณครึ่งครึ่งหม้อเนี่ย
เขาเอิ้นว่าหมูอะไรนะ
เตรียมนี่หมูสไลด์
เขาเอิ้นว่าเมคอน
เบคอนเบคอนเบคอนมาตัวจัด ต้องหั่นก่อนบ่ใส่ยาวๆเลยบ่ได้บ่
หั่นดิ โอ้ยก็เต็ม
อ่า
ใส่ยาวมันก็เต็มแล้วอ่ะ
โอ้โน่ เบคอนเรากำลัง
เยอะนะ
เนื้อกำลังงามๆโอ้ยน้ำจิ้ม
ใส่ดีดี น้ำจิ้ม
จัดใส่จานบ่
จัดจานให้เจ๊เดี๋ยวตอนเจ๊มากิน
จะคนนี่กินเนี่ย
ประมาณสามคนนะ
โอ้สามคน
สามคนทั้งเจ้าแล้วก็ เจ๊พี่ชาย
สามคนทั้งมือกล้อง
สามคนทั้งเขา
อันนี้ซื้ออยู่ไหนนี่
บีโตโก
โอ้บีตาโก โอ้เป็นสั้นๆอยู่เนาะอันนี้เขาเขาหั่นไว้เรียบร้อยแม่นบ่
หั่นมาเรียบร้อยเดี๋ยวไปซื้อเอามา
อ๋อ บ่แม่นมาหั่นเองเนาะ
บอหั่น
มีแต่หั่นแล้วก็ย่างเลยเนาะ
หั่นเองบ่สวยปานนี้ดอกอันนี้ก็ยังหั่นเป็น
อ๋อโอ้หั่นบางๆเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีย่างจักหน่อยมันจะเป็นจั่งใดเวลาย่าง หน้าตามันสิออกมาแบบใด ทำเสร็จเรียบร้อยเหลือแต่ย่างมัน มัน อันนี้เบคอนกระทะมันหมูกระทะ เบคอนกระทะมันหมูกระทะเด้
กินขอ
<laughs> อย่างเบคอน
อยากไม่ขอ
เคยกินบ่พี่น้องย่างเบคอน ไม่ได้กินกระทะหมูกระทะอย่างเดียว เบคอนกระทะ น้ำจิ้มมีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มซันซอส โอ้เนื้อแดงแดง เส้นหมี่ลวกเส้นหมี่ ผัก ผักกะหล่ำ โอ้ยังงามๆเลยมันเนี่ย ย่างก่อน ย่างมันหอมๆมากดแชร์กดไลค์หน่อยเด้อช่องหนุ่มลาวพัดถิ่น โอ้ยน้ำซุปเรา น้ำซุปรสชาติ แจ่ม แซ่บนัวแซ่บนัว ยังรอคนมากินมัน เป็นยังไงหน้าตามันเป็นตากินบ่ ไฟก็บ่ค่อยฮ้อนปานใด อืม ย่างรออ้าวย่างแฮมๆเดี๋ยวขอจบคลิปวันนี้ก่อน ทางนั่งก่อนมัน